โดนซัดเละโซเชียลเดือด แฮชแท็กแบนแน็กชาลี พุ่งติดเทรนด์ ขุดคลิปเก่าใช้คำแรงจวกวีรกรรม ออกโรงปกป้องจีกามิน เรื่องราวระหว่างความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนเหมือนจะจบลงนับตั้งแต่ประกาศแยกย้ายสำหรับคู่ของแน็กชาลีและกามิน แต่ก็ไม่วายเจอดราม่าเข้ามาเรื่อยๆ จนออกมาชี้แจงอยู่หลายครั้ง และแม้จะออกมาเคลียร์ทุกดราม่า แต่ทาง เอฟ ซี ของทั้งสองฟากก็ดูจะไม่พอใจ และมีการโต้กลับกันภายในโลกโซเชียลโดยในช่วงแรกที่มีข่าวเลิก กามินได้ถูกแฟนคลับของแน็กชาลีออกมาแสดงความเห็นในเชิงลบ และมีการเลิกติดตามจนยอด follow ลดลงอย่างเห็นได้ชัด กระทั่งไม่กี่วันก่อนหน้านี้ แฟนคลับของกามินส่วนหนึ่งก็ไม่พอใจ ออกโรงปกป้องด้วยการติดแฮชแท็กเซฟกามิน ล่าสุดในแพลตฟอร์ม X ได้มีการติดแฮชแท็กแบนแน็กชาลีทะยานติดเทรนด์ พร้อมกับมีข่าวกล่าวตำหนิ อาทิเช่น ทำให้ฝ่ายหญิงหมดที่ยืน ดูไม่แมน เป็นผู้ชายทำไมออกแฉผู้หญิง พร้อมควักหลักฐานออกมาโต้กลับแฟนคลับของพระเอกหนุ่ม